อนาหตะจักระ I love จักระที่ สี่ อนาหตะ หรือจักระหัวใจ Heart จักระ เป็นศูนย์รวมของความรักที่แท้จริง ความเมตตา ความกรุณา ความเสียสละ และก็มีหน้าที่รับพลังงานจักรวาล ตำแหน่งของอนาหตะนะคะ อยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ อยู่ใกล้ส่วนลึกของทรวงอกในผนังช่องกระดูกสันหลัง ในตำแหน่งเดียวกับหัวใจที่เรียกว่ากระดูกสเตอร์นัม บริเวณนี้เนี่ยจะมีกลุ่มประสาทกลุ่มใหญ่เลยค่ะ ที่มีลักษณะพิเศษมาก เรียกว่า cardiac plexus นะคะ ซึ่งจะควบคุมการทำงานของหัวใจ ปอด กระบังลม การไหลเวียนของระบบโลหิตและระบบต่างๆ ในตำแหน่งเดียวกัน เครือข่ายทางกายภาพของระบบนะคะ ก็คือ cardiac plexus ที่มีอวัยวะก็คือหัวใจ รวมไปถึงการหายใจด้วย คุณสมบัติของอนาหตะนะคะ เกี่ยวข้องกับความรัก ความร่าเริง ความสุขสงบภายใน บทบาทของจักระนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับความรักเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงความเมตตา การให้อภัย ความสัมพันธ์ การเชื่อมโยงกับผู้อื่น การยอมรับตัวเอง แล้วก็ความสมดุลทางอารมณ์ ธาตุประจำอนาหตะนะคะ ก็คือธาตุลม สัญลักษณ์ของจักระนี้ก็คือสีเขียว บางครั้งใช้สีชมพูค่ะ การปรับสมดุลของจักระอนาหตะนะคะ จะช่วยให้เกิดการเชื่อมโยงทางอารมณ์และพลังงานที่สมดุลกับตัวเองและผู้อื่น ช่วยเสริมสร้างความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความเห็นอกเห็นใจ การเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง ทำให้คนรักตนเองเป็น กล้าชื่นชมผู้อื่น รู้สึกเห็นใจผู้อื่น เข้าใจและยอมรับความแตกต่างของผู้อื่นได้ ไม่เสียใจกับความรู้สึกดีๆที่ให้กับผู้อื่น แม้ว่าเขาเหล่านั้นจะไม่เห็นคุณค่าของมันก็ตาม โรคและอาการจากความไม่สมดุลของอนาหตะค่ะ เรามาพูดถึงทางด้านร่างกายกันก่อนนะคะ ปัญหาหัวใจและหลอดเลือด ความดันโลหิตสูงนะคะ หรือว่าบางคนเป็นโรคหัวใจได้ จะเกิดปัญหาปอดและระบบทางเดินหายใจ ก็คืออาการหอบหืด หลอดลมอักเสบ ปวดหลังส่วนบนค่ะ เจ็บหน้าอกบ่อยๆ ไหล่ตึง มาถึงโรคและอาการจากความไม่สมดุลของอนาหตะที่มีผลทางด้านจิตใจกันบ้างค่ะ ยากในการรักและรับความรักก็คือ จะมีอาการปฏิเสธความรัก ปิดกั้นอารมณ์ มีความยากลำบากในการสร้างความสัมพันธ์ ไม่สามารถรับความรู้สึกจากผู้อื่นได้ ไม่สามารถรักและเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้ ความเศร้าและความโกรธค่ะ เอ่อ ถ้าอนาหตะไม่สมดุลเนี่ย อาจจะเกิดความเก็บกดอารมณ์ ความหึงหวงมากเกินไป ช่างคิดเล็กคิดน้อย จมอยู่กับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว ความรู้สึกโดดเดี่ยว แยกตัวจากผู้อื่น ไม่รักตัวเอง แล้วก็มักจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีใครรัก วิธีการรักษาและก็ปรับสมดุลอนาหตะนะคะ โดยการวิธีฝึกโยคะ โดยใช้ท่าอูฐ ท่าสุนัขหันหน้าขึ้น แล้วก็ท่าปลาค่ะ ส่วนการทำสมาธินะคะ เราบำเพ็ญสมาธิโดยการฝึกเมตตาภาวนา จินตนาการถึงแสงสีเขียวที่อบอุ่น การบำบัดโดยการใช้คริสตัลนะคะ เราจะใช้หินโรสควอตซ์ค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติเสริมสร้างความรักตัวเอง และก็ความรักต่อผู้อื่น ใช้มรกตนะคะ ที่มีคุณสมบัติสนับสนุนความเมตตาและการให้อภัย ใช้ Green Aventurine นะคะ ที่มีคุณสมบัตินำโชคดีและความสมดุลทางอารมณ์ วิธีการบำบัดทางกายภาพนะคะ เราใช้วิธีการฝึกเปิดใจแล้วก็ให้อภัย เขียนบันทึกความในใจถึงตนเองหรือผู้อื่น ทำกิจกรรมอาสาสมัคร หายใจให้เต็มปอดอยู่เสมอจนเป็นนิสัย ฝึกคิดบวก ให้ความเมตตาต่อทุกชีวิต ฝึกรักตัวเองให้เป็น มาถึงการบำรุงด้วยอาหารค่ะ เรารับประทานผักใบเขียว เช่น ผักโขม คะน้า ชาเขียวสมุนไพร การบำบัดด้วยเครื่องหอม ใช้กลิ่นของกุหลาบค่ะ มาถึงการใช้คลื่นเสียงบำบัดนะคะ คลื่นความถี่ที่ส่งผลต่อจักระนี้ก็คือ หกร้อยสามสิบเก้า เฮิรตซ์ค่ะ